เพื่อน เฮ้ย ขโมยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาแน่เดี๋ยวกูเอาแน่เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้คอนเทนต์นะกูเอาจริงๆนะกูเอาจริงๆด้วยกูเอาจริงๆด้วยเอา
ไอตัวนี้น่าจะถูกไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยน่าจะแพงเอาเอาตัวนี้ดีกว่า
เอาเอานี่ดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ด้วย
เฮ้ยไอไอไอตัวเนี้ยแพงนะแพง
มานี่มาตัวนี้แพงมานี่
ไอตัวตัวนี้อุ้ย
แพงกันมานี่
เอาหูฟังกูหายอีก
หูฟังหายคือ
หูฟังหายไปไหนอะ
กูไม่รู้กูเข้ามายังไม่มีเจออะไรเลย เอางี้ ถ้าครบหนึ่งพันคนเราเดี๋ยวพาไปดูของดี กูหาอะไรกลับบ้านเลยแหละเพราะว่าผมกำลังจะกลับบ้านกูหยิบอะไรได้กูหยิบเลยแหละกูหยิบกลับจริงๆด้วยไม่ได้คอนเทนต์ด้วยเพราะว่ามันหลับแล้วมันก็บอกว่าให้ผมมาอยู่ต่อที่พัทยาอีกวันหนึ่งใช่ไหมก็คือวันนี้ วันนี้วันอะไรวะวันนี้วันวันอาทิตย์ อืม มันบอกว่าวันวันมันอยากให้ผมอยู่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 อีกวันจันทร์ แต่ตัวมันยังไม่ตื่นเลยมันนอนตั้งแต่หกโมงทุ่มหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
รู้ได้ไงเนี่ย
อะไร
อะไร
ทำอะไรเนี่ย
คุยกับคนดู เฮ้ยอย่าเดี๋ยวโดนแบน
ลุก อ้าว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 เฮ้ยอ้าวอ้าว
ดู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 ดิ เฮ้ย รู้รู้รหัสไหม
นั่นอะไร
รหัสเนี่ยรู้
รู้
อ่าอ่าไหนลองใส่
ไม่บอก
เอาใส่พี่ก่อนเร็ว
ไม่บอก
เอาเร็วจะไลฟ์ในนี้
ไม่บอก
เอาไลฟ์ในนี้
ผมไม่รู้รหัส
โอ้มึงรู้แต่มึงมึงฟอร์ม
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
โอ้พูดเยอะ ได้ข่าวว่ากินโซจูอ้วกเนี่ย
ไอ้คลิปตาทำไม
อะไรนะ
คลิปตาทำไม
ได้ข่าวว่ากินโซจูอ้วกเนี่ย
อ่ามีรูปนะ
อ่ะมีลูกเหมือนกัน
ไปดีไปเขารออยู่เร็วไป
ไปไหนไม่ไป
ไปข้างล่าง
ไม่ไป
เร็ว
ไปก่อนเลย
เร็ว
ไปเลย
เร็ว
ไม่ไป
ไปไปไหม
ไม่ไป
ไปไปไหม
มันมันยังไม่ตื่นเลยมึงไปปลุกมันเดี๋ยวมึงรู้รหัสห้องมึงไม่มึงรู้รหัสห้องไหม
ไม่เอาปล่อยพี่ชายผมนอน ไม่รู้
เออมึงไม่รู้อะไรสักอย่างมึงรู้ครับ
ไม่รู้
เร็วๆจะไปปลุกมัน
ไป ไม่รู้
เร็วจะไปถ่ายให้คนดูดูด้วย
ไม่บอก
โอ้
เพื่อนพี่อ่ะพี่คุยกับเพื่อนพี่ดิ
นะ
คุยกับเพื่อนไปดิ
คุยพ่อมึงอ่ะมันให้กูคุยกับเพื่อนไอ้เปียกเร็วๆกูจะเข้าไปปลุกมัน
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้จริง
เออโอเคเดี๋ยวพี่จะออกตามไป
เอาตามไปเลย
เดี๋ยวออกตามไป
มา
เฮ้ยไปไหน
ไป
อะไรไม่ไปเปียกมึงเป็นไรเนี่ย
เร็ว เร็ว เขารอพี่เนี่ย
หนึ่งพันคนแล้วเนี่ยเร็วๆ เร็วบอกบอกรหัสหน่อยจะไปปลุกมันมึงรู้
ไม่รู้ ผมไม่รู้จริงผมจะรู้ได้ยังไง
อ่ะมึงอยู่มากี่ปีมึงไม่รู้
อ้าวแล้วเขาเขาต้องมาบอกผมเหรอหรือว่าไง
อ่ะอ่ะเขาบอกมึงอยู่แล้ว
บอกเรื่อง
เอาเวลามึงไปปลุกอ่ะ
อืม
มึงปลุกยังไง
โทรเรียก
โอ้โทรแม่งไม่ตื่นไม่ออนหกชั่วโมง เขาบอกว่าพัทยาหายหมดเลยเหลือแค่โคราช
มา ไปดิเข้าไปดิ
ไอ้ไอ้หลุยนัวพังเลย
ใช่เหรอ
เออ
ผมไม่รู้ผมไม่ได้ไปที่นี่
อ๋อไม่นัวเนาะ เฮ้ยไอ้ไอ้ ไป
ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวตามไป
ให้เวลาสิบนาทีนะ
เดี๋ยวกูจะเอา
ให้เวลาสิบนาทีนะ
เดี๋ยวกู
ถ้าผมไม่เจอพี่ผมจะขึ้นมาอีกรอบนึง
เดี๋ยวกูจะขโมยของ
เข้าใจปะ
ได้ครับ นี่นะ เฮ้ยไปดิ โหแดกฟรีเลยนี่หว่า โหแดกพัง โห โห โอ้ยฝันร้ายลงทานโอ้โห
เฮ้ย ถ่ายอะไรเนี่ย
ฝันร้ายลงทาน
ถ่ายอะไรเนี่ย
โหแม่งเดินเข้ามาห้องโหดูดิ
ถ่ายอะไรเนี่ย
ของแดกเต็มมืออะ
ไปปิด
ไม่โอ้โหฝันร้ายลงทานคนดูบอกโห
ไปเร็วๆพอแล้ว
อ่า อีดอกเอ็ดอีกะลีมึงรู้มากนะอีเหี้ยกูไล่สด
ไม่เคยกินนี่หว่าลืมไป
โอ้โหฝันร้ายลงทานมาอีกแล้วเว้ย
เร็วดิพี่ตา
เอ้ยไปดิ โหแม่งแดกพัง โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปนั่งคุยกับคนดูก่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อนครับ ท้ายแม่งโคราชแม่งขับมาตั้งไกล เฮ้ยเฮียเมาอ้วกนอน เพื่อน ได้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  กูดูแป๊บอันไหนกูขโมยกลับได้กูกูเอากูเอากลับเลย อืมเดี๋ยวดูให้ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นฝชั้นวางรองเท้า โอ้มีแต่กากา ไม่มีอันไหนดีเลย ไม่มีอันไหนสวยเลย มีแต่ของกลางอาดิดาส พูม่า โอ้ไอ้เหี้ย แนวอันไอ้ของผมที่ซื้อให้ของขวัญวันเกิดแม่งก็ไม่อยู่ไอ้เหี้ยเฮ้ยผมผมซื้อของขวัญวันเกิดให้มันมันเก็บไว้ในตู้นี่ว่ะ นี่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 ของขวัญวันเกิดผมที่ผมซื้อให้ พวกแบบเฟนดิพาเพอะกูก็ไม่สนใจหรอกไอ้เหี้ย มานี่ดิ ไอ้ของขวัญวันเกิดกูที่กูซื้อให้พวกเฟนดิอ่ะ นี่ไม่ใช่หลุยหลุยไม่ใช่ ของขวัญวันเกิดกูที่กูซื้อให้อยู่ไหนวะ โอ้ยเย็ดแม่แม่งแกะหมดแล้วนี่หว่าเก็บไว้แต่กล่อง เดี๋ยวพาข้างบนน่ะเดี๋ยวกูลองไปให้ตาอ่านดูดีกว่าโหฟังแม่งก็พัง ทำไอ้นี่คือไม่ทำหีทำแตดอะไรเลย ปล่อยโส พัง โยน มึงดูมันใช้ไปเวลามันใช้เมาส์มันคุยกับผมอะ เนี่ยเดี๋ยวมันใช้ไอ้เหี้ยเนี่ยอะไรของมันอะ มีสามจอแล้วจอแม่งอย่างเล็กอะมึงดูดิ ไม่เปลี่ยนไม่อะไรเลย เอ้ยแต่นี่มีมีเหมือนกันอันนี้ผมก็มีเหมือนกัน ไหนหูฟังวะที่กูสั่งมากับมันสองอันน่ะมันอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยหูฟังอะ ไอ้ที่นี่ก็พัง เอ้ยไหนหูฟังที่มันสั่งมาใหม่กับกูอยู่ไหนวะ อันนี้ก่อนก่อนกลับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้กลับด้วย อุ้ยเชี่ย นี่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมต่อให้มัน อันนี้ถ้าอยากได้ก็มาเอานะครับที่บ้านเฉลิมพลโพธิสารซอยสิบ มือปีศาจ นั่นแหละอยากได้อะไรก็เอาครับ อันนี้อ่ะเอาแม่งไปทุกอย่างเลย อันนี้รถครอบครัวของโคตรพ่อมันกับแม่มัน อันนี้มันจะมีบอกให้หมดเลย เห็นไหมแล้วดูมันเอาทำผมไง มานี่ดินางตัวดีมึงไม่ต้องอยู่มึงไม่ต้องอยู่ตรงนี้มึงต้องมาอยู่ตรงนี้ ส่วนกูอะมานี่ นี่มาอยู่ตรงนี้เลย นะ ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง แล้วก็ปิด อันนี้รูปสมัยมัน เป็นวัยรุ่นมันบอก เฮ้ยคนดูมึงไม่เคยเห็นจริงเหรอ ผมไลฟ์แค่อีกห้านาทีแล้วผมจะไปแล้วนะของดีได้ของร้ายเสียด้วย
ไปไหนเหรอ
ถือว่าผม ถือว่าผมไลฟ์ให้ดูแล้ว
ไปไหนเหรอ
กลับบ้าน
อืมกลับบ้าน
กลับบ้านเด็ ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับเนาะ เลขห้องไม่มีเหรอ นี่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 ส่วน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 น้องอ่ะนอนอยู่ในห้องนี้ไอ้คิงบอก
<laughs>
เอ้าน้องนอนอยู่ในห้องนี้เนาะ น้องเมีย
เฮ้ย
กูเข้าไปพักหลับสายตาได้ไหม
เฮ้ย พี่น้อง
เฮ้ยมึงมึงหยิบอะไรอ่ะมึงจะเอาอะไร
กิน น้ำกินน้
เพื่อน
ว่าไงครับ
เฮ้ย
อะไร
ถึงเวลาเปิดประตูดิ
ว่าไง
เปิดดิ
มีอะไร
มีเซอร์ไพรส์ให้ดู
มีอะไรบอกก่อน
เปิดมาดูสิ
มีอะไรบอกก่อน
มีอะไรล่ะ
เออตื่นแล้วเดี๋ยวรีตัวแป๊บนึง
ไม่ใช่ก็เปิดมาดูก่อนจะให้ดูเซอร์ไพรส์ มี อ้าวแล้วแต่ เร็ว
กูอาบน้ำอยู่
เอาแค่แค่เปิดประตูไม่ได้หรอ
แก้ผ้าอยู่
เพื่อน เพื่อนครับเปิดประตูให้หน่อย แป๊บเดียว เพื่อนครับ
เฮ้ยกูอาบน้ำอยู่เดี๋ยวลงไป
ก็แค่เปิดประตูไม่ได้หรอ
ไม่กูอาบน้
อาบน้ำเอ้าที่อาบน้ำแล้วมันเกี่ยวอะไรกันก็แค่เข้าไปไง
ำรอไปก่อน
โอ้ดูอ่ะให้กูรอกูนอนไปแล้วด้วยสองชั่วโมง เพื่อน เปิดประตูก็ได้ไม่ไม่เข้าไปดู แค่อยากเข้าไปนั่งนั่งเฉยๆ เพื่อนครับ เพื่อนครับ เอ้าที่ตามไม่เคยทำกับคิงอย่างนี้นะ คิง คิง
อาบน้ำอยู่
ก็แค่เปิดประตูให้หน่อยไม่ได้หรอกกูร้อนกูก็อยากเข้าไป อู้ รหัสอะไร เพื่อน รหัสอะไรครับ อู้เบื่อ ได้ ในเมื่อมันให้ผมมารออยู่ในห้องอย่างนี้ เฮ้ยมันไปไหนมันก็มีแต่พวกอันนี้นะพี่เนาะ มันคืออะไรอ่ะ
อืม
ไอเนี่ย
สดชื่น
ผมไม่เอาหรอก เนี่ยว่าจะไปปล่อยให้ตาอ่านโอกิอ่ะรุ่นอันเนี้ยรุ่นจัมโบ้ ตาโอกิน่าจะรับอยู่ นี่คนละเป๊ก นี่ก็น่าจะ อะไรไม่รู้อะพระอะไรไม่รู้อะ อันนี้รุ่นจัมโบ้ ปิดตาจัมโบ้ อันนี้คนละเป๊ก โทษนะครับ ไม่เหนื่อยว่ะมันให้ผมมานั่งรออยู่อย่างเงี้ยแล้วแม่งตื่นกว่าจะตื่น โคตรน่าเบื่อเลยเอาตรงนะบอกตรง อืมเบื่อ ขโมยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาแน่เดี๋ยวกูเอาแน่เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวกูเอาแน่กูสัญญาเลยอันนี้ไม่ได้คอนเทนต์นะกูเอาจริงๆนะกูเอาจริงๆด้วยกูเอาจริงๆด้วยกูไม่สนใจไอ้เหี้ยพัทพัทยาไม่เคยหนีนอนนะงงพัทยาไม่เคยหนีนอนไอ้เหี้ยกูต้องมาตามจริงเอออาบน้ำอยู่จริงอาบน้ำอยู่ไอ้เหี้ยอ่านเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูเห็นหลายรอบแล้วอันนี้อะไรวะเนี่ยครับมานี่
อะไรยังไม่นอนเหรอใครใคร
ก็ไลฟ์ให้คนดูดูไงเขาขอไง
โอ้ยเหี้ย
เป็นอะไร
มึงตื่นอุ้ยใครทำไมห้องกูรกเนี่ย
ไอ้เปียก
มึงไง
มีมีคลิปเอ้าดูไหม
โอ้
ไอ้เปียกไอ้เปียกมาเอาขนมกูไม่เคยทำ
ใครทำห้องกูรกเนี่ย
กูไม่เคยทำ
มึงอะไร
อ่ะมึงให้กูปิดไลฟ์สดแล้วย้อนดูไหม
ไม่ดูกูว่ามึงนั่นแหละ
เอาจริงๆคนดูบอกว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ด้วย
ไม่เคยเห็นอะไรเหรอเพื่อนมึงอะมึงอะทำห้องกูรกไปหมดเลยเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยกูไม่ได้ทำกูยังไม่ได้มาเลยกูเพิ่งเข้ามาแล้วกูมานั่งโซฟา
ดูดิเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้โหมึงโยนอย่างนั้นเลยเหรอ
โยนว่ะ
โอ้โหมกจัดเลย
เอาหูฟังกูหายอีก
หูฟังหายคือ
หูฟังไหมหูฟังหายไปไหนอะ
กูไม่รู้กูเข้ามายังไม่มีเจออะไรเลย
หูฟังหายไปไหนอะ
กูจะไปรู้ได้ไงล่ะไอ้เหี้ยกูกูเพิ่งเข้ามาขึ้นมาหามึงแล้วเรียกมามาพี่ดีมไป
ไปไหน
ความลั่น
ไหนมึง
ดูดิตื่นมาดูดิ
ไปไหนอีกเฮ้ยมึงนอนหรือยังเนี่ย
กูนอนไปแล้วสามชั่วโมง
นอนที่ไหน
ฮะ
นอนที่ไหน
นอนที่ห้องตาอาร์ต
นอนที่ไหนนะ
ห้องตาอาร์ตเด็กไอ้หลุยมุ่นอ่ะโดนมุ่นนะ
เออ ได้อะ
เอออย่างลกอ่ะบ้านพี่คิงโทษพี่ตาทุกโทษพี่ตาทุกอย่างกูเข้าใจแล้วทักทายเห็นไหมคนดูเขายังรู้เลยว่ามึงโทษทุกอย่าง
โทษใครครับ
โทษผม
โทษมึงอ่ะ
อืม
ก็มึงมันมึงมึงทำห้องกูรกจริง
เฮ้ยกูไม่ได้ทำกูยังไม่ได้ทำเลยแล้วหูฟังมึงอยู่ไหนกูมึงบอกว่าหูฟังมึง
มันรู้อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงหูฟังหูฟังเพื่อนเปล่าเนี่ย
อ่ะมึงก็หยิบมาดูอ่ะ
อ๋อมันพังเหรอ
อืมเอาดิกูให้
ไม่เอา
ให้
ไม่เอา
กูให้
ไม่เอา
เอาไปดิกูให้ เอาไปเอากลับบ้านไปด้วย
ไม่เอาหรอก
เอากลับบ้านไปด้วย
เอาไว้นี่แหละ ของเพื่อนของเพื่อนเอาไปเถอะแม่เนี่ย ไป
ไปไหน
คุณดูบอกว่าอยากเห็นพี่คิงอ่ะ ไม่เคยเห็นแบบนี้จริงๆเขาบอกมึงลองเข้าไปดูในแชทเดใน YouTube อ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะมันชัดไหม
ไม่รู้ไม่รู้
ลองเข้าไปดูดิ ไปเพื่อน
ดูแล้ว
ทำอะไร
แล้วไอ้กูรีตัวก่อน กูเพิ่งตื่นมึงจะให้กูไปกินไปกินนู่นกินนี่กินนั่นอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
เอามึงจะทำอันนี้มึงกินอะไรต่อเนี่ย
กินวิตาวิตามินตัวเนาะ
ผมไลฟ์แค่สามสิบห้านาทีนะเหลืออีกห้านาทีผมจะไปละ ใครดูก็ดี เนี่ยมึงมึงนี่มึงดูมันนี่
แต่หลายรอบแล้ว
ตอนแรกอ่ะกูจะเอาให้คนดูดู
อืม
มึงเห็นไอ้นี่ไหม มึงเห็นไอ้นี่ไหมตอนแรกอ่ะมันเป็นรูปเมียมันกับมันเว้ย มึงเห็นใช่ไหม
อืม
มันเป็นรูปเมียมันกับมันตอนแรกมันตั้งไว้ตรงนี้ แล้วกูเอาไว้ข้างหลัง
เพราะว่า
ไม่รู้แต่ทีนี้กูเอาโยนไว้ข้างหลังปุ๊บแล้วกูเอารูปนี้มาต่อเลย ไปข้างหน้าเลย นี่
อืม
อันนี้คือที่หนึ่ง ส่วนเอาพาดเข้ามานี่ นี่รูปเมียมันจะไม่ได้อยู่
อืม
เอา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 กลับสักตัวไหมเอาตัวนี้กลับเลย
พี่อยากได้ตัวไหน
เอาตัวนี้กลับเลย
เออตัวตัวนี้
คนละตัวคนละตัว
เออ
กูเอากลับยิงนะ
งั้นผมเอาตัวเอาตัวนี้ก็ได้
หยิบไปเลยหยิบไปเลยมันให้มันให้มันไม่กี่บาทหรอก
เอาเอาตัวนี้เอาเอาตัวนี้ก็ได้
จอมันบูดีกว่าเฮ้ยจอมันบูไม่เท่ว่ะงั้นเอาตัวอื่นดีกว่านี่นะ
เฮ้ยไอตัวนี้น่าจะถูกไอเนี่ยไอเนี่ยน่าจะแพงเอาเอาตัวนี้ดีกว่า
เอาเอานี่ดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่า เพื่อนกูไม่ว่าหรอก
อืม
หยิบไปเลยคนละอันคนละอันคนละอัน
เห็นไหมเออเออคนละน่าจะแพงเอาเอาไปตัว
เอาเอาไว้ขึ้นรถนะ
เออตัวเดียวพอแล้ว
เอาถือที่วางไว้เอากลับใส่ใส่กล่อง ใส่กล่อง ไม่แล้วอะไรมึงเอาตัวไหนกลับบ้าน
เดี๋ยวค่อยหยิบตัวเล็กๆไปทีละตัวทีละตัวมาบ่อยไง
นี่นะ
มาบ่อยเดี๋ยวค่อยหยิบไปทีละตัวแต่เขาจะได้ไม่สงสัย
เออมันไม่ว่าหรอก โอ้คุณอะตัวนี้ด้วยอะตัวนี้น่าจะเท่ คุณนู้นน่าจะชอบ
อุ๊ยแต่อันเนี้ยแต่อันนี้น่าจะถูกเอาตัวใหญ่ดีกว่าตัวใหญ่น่าจะแพง
โอ้ยที่มันหนักมึงไม่ชอบซาสึเกะอันตัวนี้ไง สองตัวนี้ไปตั้งโชว์หน้าคอมด้วย เพื่อนขอด้วยเออเอาเลยเพื่อน
เออไม่ว่าอะไรอยู่แล้วเป็นดี
อืม ตัวนี้ด้วย
เอ้ยแต่ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยแพงนะแพง
มานี่มาตัวนี้แพงมานี่
ไอ้ตัวตัวนี้อุ้ย
แพงก็มานี่ อ่ะสามตัวเอ้ยเขือใส่กล่องให้หน่อย
ใส่หมวก
หากล่องหาหากล่องใส่ดิ หาหากล่องใส่ให้หน่อย
มีถุงถุงขยะอะไรปะ
ปิดปิดกล่องปิดกล่องไม่รู้ ไหนก็ไหนไหนแล้วจอมันบูมึงมึงเรียกกูมานี่ใช่ไหมมานี่มา อืมเอาสามอย่างเลย
เอาเว้ยเอาเอาสี่ตัวเลยนะ
สี่ตัวกลับเอาอันนี้กูเอากลับจริงๆอันนี้
เออก็เออ
หาของไป
เอามีถุงไหมล่ะถุงดำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีหาถุงดำมาใส่
เอาดิ
ยกเอาเอาขึ้นรถเลย
เอาดิ
เอาดิ เอาดิ กุญแจรถอะ
ไม่รู้อยู่ไหน
ตากูนี่เหรอเจ๊
เฮ้ยกุญแจรถกูอยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ยเอาใส่กล่องมา
มันก็หาถุงอะไรอยู่
ไม่มี ดิวหลับดิวดิวหลับครับในห้อง น้องนอนคนเดียวผมไม่กล้าเข้าไปหรอก เพราะน้องเขาเป็นผู้หญิง เอาเร็วๆ
หาอยู่นี่ฮะ
แบ่งมาให้แค่นี้โอเคไม่ถาดยัง
เฮ้ยไปไปเอากุญแจรถมาดิ เอาเอากุญแจรถมา
อยู่ที่ไหน
ไม่รู้เป็นเดินหามา เร็ว
เอาจริงไหมนี่
เอาจริงกูจะไปในไว้ในรถ
เอา
เออ ก็กูจะกลับจริงๆนะเนี่ย เพราะว่าผมก็จะกลับแล้วอันนี้สาระ
แล้วเขาจะไม่โกรธใช่ไหม
โกรธเหี้ยอะไรตัวไม่กี่พัน เพื่อนกันเขาให้กันได้อยู่แล้วนะคนดูเนาะ
แบ่งกันได้อยู่แล้วแหละ
หยิบมาโลเนี่ยก็หยิบมาเลยสี่ตัวหยิบหยิบไหวไหม
ไหว
กลัวกลับจริงนะ
เออ
อันนี้ไม่ได้คอนเทนต์นะนี่อันนี้จริงๆนะเนี่ย
อ่ะ ตัวนี้หนักเว้ย
เดี๋ยว มันจะมามันจะลงมาแล้วมันจะลงมา กูกลับเลยแหละ ขอได้เพื่อนด้วยไม่กี่บาทหรอก
อืมเพื่อนเพื่อนกัน
ประมาณกี่พันวะ
พูดอะไรเป็นเป็นหมื่นนั้นรวมๆกันอะ
เออไม่เป็นไรหรอกหลักหมื่น เพื่อนกันหมื่นกว่าบาทเขาให้ได้อยู่หรอก นู่นรถรถจอดอยู่ข้างหน้า พี่กลับประมาณเที่ยงคืนนะเขือ
อืม
เที่ยงคืนหน่อย
อะไรตอนนี้กี่โมงแล้ว
เฮ้ยเอาไปไหนอะ เอาไปไหน เอาไปไหน
อะไร
เอาไปไหน
พี่คิงให้มา
อุ้ย
เดี๋ยวกูถ่ายไปมึงมึงไปเก็บในรถแล้วกัน นู่นรถผมเดี๋ยวกลัวเน็ตมันเน็ตมันสัญญาณไม่ดี มายัง ผมไม่ได้บิดไอ้ที่เมื่อกี้ใช้ Wi-Fi บ้านมัน อันนี้ก็เป็นตัวที่อะไรไม่รู้ผมเอากลับเลยแหละ
อันนี้นารูโตะ
นารูโตะจิ้งจอกเก้าหางโงกุล โงกุลขาขาดเราไปต่อเอาที่บ้าน แล้ว
ไอ้แต่ไอ้ตัวนั้นน่าจะแพง
ตัวนี้ไม่กี่บาทหรอก
เฮ้ยแพงแพงตัวใหญ่
มาเถอะ เออช่วยช่างแม่มันเถอะจะแพงไม่แพง
เอาจริงเหรอ
เอาเอากลับจริง
แล้วเขาจะโกรธไหม
ไม่โกรธ โกรธแล้วแต่แม่มันเถอะ รถรถอย่างซกอะซกพ่อมึงอะซก ซกแม่มึงอะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเตะปากเดี๋ยว คล้องครัวอะไรมาโพธิสารซอยสิบป้าเอาป่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ปัจจุบันจริงนะ
บ้านกูโพธิสารซอยสิบ
อ้าวเดี๋ยวโดน
นี่นี่ใครหาทางเข้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันหน้าบ้านหน่อย
เดี๋ยวโดน อ้าวเดี๋ยวโดนคนตามไปยิงเหมือนเอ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 นั่นนะ
ใครเอ็มเจเหรอ ไม่เอาหรอกหากูไม่เจอหรอกกูกลับโคราชแล้วเนาะ
<laughs>